สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องพ้องไปสุขุทุกคนครับผม บรรยากาศยามเช้าฟ้าครึ้มๆ คืนฝนตกครับผม ก็ตกซุมื้อแหละ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ ตกแห้งแน่ มีน้ำใส่ข้าวแล้วพี่น้อง ข้าวหว่านครับผม ข้าวหว่านเขาเขาเขาหว่านหนาโพด แม่บ้าน มักหนาๆก็เลยใส่ให้หนาๆเขาอายุ ประมาณยี่สิบยี่สิบ สองวันครับผม ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองวัน ยังพันยังพันหดเดือนครับผมประมาณ ที่เก้า เก้ามิถุนายนนี่ก็ครบหนึ่งเดือนครับผม เขาหว่าน ยังเหลืออีกอยู่ ท่านหนึ่งก็ยังไม่ทันไถ ว่าเอาไว้ปลูกงัวก่อนครับผม อันนี้ก็ว่านได้ประมาณ ว่านได้ประมาณสิบกว่าไร่ครับผม ส่วนอีกข้างบนนี่ก็ อันนี้ก็เพิ่งว่าน เพิ่งว่านครับผมพูดน่ะเนี่ยเห็นนั่นเขากำลังเริ่มงอก ว่านได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับผม เก้าไร่ครับผม ก็ยังเหลืออีก ถ้าบางท่านนี่ก็เหลืออีกอยู่ สิบเอ็ดไร่ครับผมทางนี้สิบเอ็ดไร่ ยังไม่ทันได้ว่านแล้วก็ ฝั่งหนึ่งทางพูนใกล้ๆสวนมัน ใกล้ๆสวนมันอีก แปดไร่ครับผมอีกแปดไร่ก็ยังไม่ทันว่าน แล้วก็เหลือฝั่งเถียงนานี่แหละ ว่าไว้ปลูกงัวก่อน ตอนแรกก็ว่าสิมาไถมือนี่แหละ พอดี อยู่บ้านมีงานบุญครับผมมีงานขาวดำก็เลย ก็เลยออกมา ไปซอยงานอยู่ก็ไป ไป งานอยู่ มีสองงานครับผมงานขาวดำมีสองงาน ก็เลยว่ามื้อนี้เออได้เวลาแล้วก็เลยบ่บ่ทันไถ รอมีอีกจักมื้อก่อน หม้องนี้น้ำท่วม น้ำท่วมตั้งแต่ฝนแรกมากเขาก็บ่งอกครับผม อันนี้ช่วงสูบน้ำออก ช่วงเขาว่านไม้ว่านแล้วก็ โดนฝน ฝนมาน้ำท่วม ก็เลยมาสูบออก สูบออกแล้วก็ท่วมอีกก็เลยบ่งอกครับผม แล้วค่อยตามเอา ถอนหาถอนเข่าหม้องใดหนาๆมาตามเอา มื้อนี้มาเก็บบรรยากาศ สีเขียว เบิ่งแล้วสบายตาพี่น้อง ของเขาเจ้าก็ ขึ้นด้วยกันพุ่นงามด้วยกัน แปลงนี้ก็สิได้ดีแน่เพราะว่า สิเปิดน้ำครับผมเปิดไอ้ น้ำบาดาลใส่น้ำ เปิดน้ำบาดาลลงมา ลงมาแปลงนี้แหละ เปิดน้ำบาดาลลงมาแปลงนี้ครับผม ไล่มาแปลงนี้ครับ ปีนี้ก็น่าสิได้ดีกว่าปีที่ผ่านมาครับผมเพราะปี ปีที่ผ่านมาแล้งคักโพด ข้าวสิ บ่ค่อยเห็นข้าวปานนี้นะพี่น้อง อันนี้ถึงสิหนาก็ ก็ยังดีกว่าปีที่ที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาตายตายหลายครับผม ตายหลายแล้วก็มีแต่ต้น ต้นหญ้าต้นนี้ขึ้นเต็ม เบิ่งแล้วก็ เบิ่งเบิ่งบ่งามตา แต่ปีนี้เข้าท่าแล้วครับผม บ่ค่อยบ่ค่อยมีต้นหญ้าต้นนี้ ส่วนหลายก็สิ เป็นต้นหญ้า ไสน้อ เดี๋ยวผมสิหาให้เบิ่งครับผม หลายครับผมปีกายนี่ ปีกายหลายครับหญ้าไอ้ น่าสิเป็นต้น ใบน้อยน้อยนี่นี่ นี่ครับผม เขาเอิ้นหญ้าหยัง ใบเขาสิเป็นใบน้อยน้อย แบบนี้ล่ะนะ ตัวนี้ก็สิเหลืออยู่สองแปลงสามแปลงครับผมยังบ่ทันไถ ปีที่ผ่านมาแปลงนี้หลายหลายครับ ต้นหญ้าแบบ ถอนครับผม พานถอนออกกับแม่บ้าน เพราะว่าผมเอาข้าวไปจะกินเองก็เลยบ่กล้าใช้สารเคมี บ่ได้ฉีดยา น้ำก็ปล่อยมานี่แหละครับผมนี่ ขุดคันนาออกปล่อยให้เขาไหลมานี่น้ำน้ำบาดาล น้ำบาดาลเจาะบาดาลไว้ ก็ไหลลงมาแปลงนี่แหละ ส่วนที่เหลือก็รับน้ำจากสวนมันนี่แหละลงมา น้ำก็หลายอยู่ครับผม ที่ได้ก่อนก็สามแปลงนี่แหละ ส่วนสองแปลงพุ่นว่าตอนแรกว่าสิสูบ เลยสูบในในร่องน้ำล่ะขึ้นมาใส่เอา ทีนี้ก็เลยรอเบิ่งก่อนว่าฝนตกอยู่อยู่ เลยท่าเบิ่งก่อนว่า พอได้น้ำบ่ ท่าน้ำฝนก่อนครับผม นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณเด้อครับผมขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ ขอบคุณหลายที่เข้ามาให้กำลังใจครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ